5 กรัมถึง 30 กรัมเลยตัวนี้ ตะกั่วแคโรไลน่าริกนะ นี่ครับเตรียมพร้อมออกหมายล่าปลาสีขนลมหนาวนะครับ เหยื่อวอร์มบอยแล้วก็สายหน้านะครับ ตัวเบ็ดแกนยาว ที่ผมใช้ก็มีเบอร์ 9 กับเบอร์ 8 นะ หลักๆก็ใช้เบอร์ 8 แล้วก็อันนี้ตัวเก็บสายแคโร แล้วก็จะมีตะกั่วมาแนะนำตะกั่วแคโรไลน่าริกของน้าวีรยุทธ์ตัวนี้งานดี เนียนเลยทำของแบรนด์คนไทย ตัวนี้แนะนำเลยเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ มีทุกน้ำหนักเลยนะ มีไล่ตั้งแต่ 5 กรัมถึง 30 กรัมเลยตัวนี้ ครบเลย ตะกั่วแคโรไลน่าริกนะ สวยงานดีเลย เดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ครับตัวนี้ตะกั่วแคโรไลน่าริก ใครอยากได้พิกัดตัวไหนสอบถามได้ครับ